วันนี้จะชวนทำส้มตำแซ่บๆ นะคะ ใส่พริกตามชอบเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ได้เลยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศจ้า ใส่มะนาว มะนาว ปลาร้าใส่ค่ะ กี่ช้อนคะปลาร้านี่ สอง สาม นิดหน่อยเติมลงไป ใส่น้ำปลานิดหน่อย
เดี๋ยวจะเค็ม
ใส่ปลาร้าเยอะแล้วเนาะ ผงนัวใส่ไหมคะ
ขาดไม่ได้คือผงนัวนะคะ
ใส่ผงนัวด้วย
จางนิดหน่อย
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
เอาดีกว่านี่ใส่เลยเนาะ
จ้ะ ใส่เลยค่ะ
มันจะเยอะไปไหม
เยอะค่ะ เยอะ พอแล้ว พอแล้ว เรากินไม่หมด โห น้ำลายไหล ชิมได้เลยค่ะ
ชิม
ชิมดิพี่ก้อย อร่อยไหม โอเคไหม